มาริซิโอ โปเชตติโน่แยกทางกับเชลซีด้วยดีไม่มีความขัดแย้งกันเลยจริงหรือเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรื่องการแยกทางของเชลซีกับโค้ชชาวอาร์เจนตินรายนี้นะครับก็ได้รับการยืนยันนะครับตั้งแต่เมื่อช่วงดึกของวันจันทร์ที่ผ่านมาเข้าสู่ช่วงวันอังคารนะครับโดยบอกว่าเป็นการแยกทางกันด้วยความตกลงกันทั้งสองฝ่ายนะฮะแยกทางกันด้วยดีไม่มีความ ขัดแย้งหรือว่าบาดหมางอะไรกันแต่อย่างใด นะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทางโปเชตติโน่เนี่ยนะครับได้เข้าพูดคุยกับทางด้านของผู้บริหารอย่างแบดแดดเอ็กบาร์ลี่แล้วก็ผู้อำนวยการกีฬาคนคู่อย่างพอลวิสแซลลี่แล้วก็รอเรนสจวตนะครับซึ่งมันก็เป็นการรีวิวซีซั่นรีวิวสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนที่จะมีข่าวยืนยันว่าได้ตกลงแยกทางกันแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีรายงานออกมานะครับว่าในการพูดคุยและก็ระหว่างการร่วมงานตลอดซีซั่นที่ผ่านมามันมีความขัดแย้งกันอยู่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกับเรื่องหลักใหญ่ใจความนั่นก็คือปรัชญาการทำทีมที่ดูจะไม่ต้องตรงกันแบบ 100% ระหว่างทางเชลซีแล้วก็ตัวมาริโซ โปเชตติโน่นะครับโดยเฉพาะกับเรื่องของการเล่นลูก set piece ที่ทาง ผู้บริหารของเชลซีเนี่ยเชื่อว่าในแต่ละทีมในแต่ละสโมสรเนี่ยนะครับมันควรจะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูแลในเรื่องราวเหล่านี้นะครับซึ่งทางโปเชตติโน่เนี่ยเขาก็มีแนวคิดของตัวเองแหละครับที่เขาบอกว่า พวกเขาเนี่ยนะฮะคือทีมงานสตาฟโค้ชที่สามารถดูแลทุกสิ่งทุกอย่างของสโมสรได้อยู่แล้วฟุตบอลเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับนักเตะครับไม่ได้อยู่ที่ผู้เชี่ยวชาญนะครับความสำเร็จมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น นะครับและทีนี้เนี่ยพอมันถูก scope มันลงมานะครับถึงเรื่องของลูกตั้งเตะเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่าเชลซีเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องนี้จริงๆนะครับในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะครับเสียประตูจากลูกตั้งเตะนะครับมากที่สุดเป็นอันดับ 9 ของลีกเลยนะครับเสียไปทั้งหมด 11 ประตูนะฮะแล้วก็ยิงประตูจากลูกตั้งเตะเนี่ยได้เป็นอันดับ 10 นะครับทำได้ 12 ประตูนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการเขาบอกว่า จุดเริ่มต้นที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยถูกตั้งคำถามนะครับก็คือ หลังจากเกมที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลแล้วก็วูลแฮมป์ตันแบบติดๆกันซึ่งช่วงนั้นเนี่ยแพ้2เกมติดแบบที่โดนยิงไป8ประตูนะครับช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะฮะแล้วมันยิ่งโดนตอกย้ำดอกเข้าไปอีกนะครับหลังความปราชัยต่อลิเวอร์พูลนะครับในเกมนัดชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวคัพนะครับซึ่งนัดนั้นเนี่ยเชลซีโดนลูกตั้งเตะเล่นงานอีกครั้งนะครับจากเตะมุมที่เปิดให้เฟอร์กิลฟานไดค์โขกเข้าไปนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่าเบื้องบนของเชลซีนะครับก็ได้ตัดสินใจกันแล้วว่าจะไปเอาโค้ชลูกตั้งเตะเข้ามาจริงๆนะครับซึ่งว่ากันว่าการตัดสินใจตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ผ่านการปรึกษามาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับและไม่นานหลังจากนั้นก็มีการยืนยันว่าทางเชลซีได้ไปเอาเบร์นาโด กวยวานะครับซึ่งเป็นโค้ชลูก set play ของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาเป็นทีมงานแล้วนะครับยืนยันข่าวนี้เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม และพอมาไล่เรียงไทม์ไลน์กันดูดีๆนะครับพอเชลซีไปเอาโค้ชลุงตั้งแต่คนนี้เข้ามานะครับซึ่งมันก็ดูจะไม่ต้องตรงตามประสงค์ของมาริซิโอ โปเชตติโน่ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็ต้องมาแยกทางกันในวันที่ 21 พฤษภาคม 22 พฤษภาคมนี้นะครับ มันก็สามารถตีความได้ว่าความขัดแย้งมันเกิดขึ้นระหว่างความสัมพันธ์ของผู้บริหารเชลซีแล้วก็มาริซิโอ โปเชตติโน่จริงๆนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วโปเชตติโน่เนี่ยก็มีเรื่องราวดีๆต่างๆมากมายนะฮะในซีซั่นที่ผ่านมาอาจจะมีตะกุกตะกักไปบ้างนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บติดโทษแบนอะไรต่างๆทั้งฤดูกาลเลยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังพาทีมชนะได้ตลอด5นัดหลังสุดและเข้าวินในอันดับ 6 ของตารางไปเล่นฟุตบอลยุโรปนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังนะฮะในเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือของเชลซีนะครับเดี๋ยวเราดูต่อไปนะครับว่าใครที่จะเข้ามารับงานต่อจากมาริซิโอ โปเชตติโน่นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นโรเบโต เดลแซบี้นะฮะที่เป็นตัวติ่งนะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะครับกับการที่เชลซีแยกทางกับมาริซิโอ โปเชตติโน่คิดว่าเบื้องหลังเนี่ยเบื้องลึกจริงๆแล้วเนี่ยมีปัญหากันจริงๆหรือเปล่าแบบที่ผมเล่าให้ฟังไปนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรลองลงความเห็นกันเข้ามาเลยนะครับ